ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้พบกับ Rouie ฮีโร่ประเภท ซัพพอร์ต สกิลติดตัว Floating Light เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตนเองและฮีโร่พันธมิตรหนึ่งคนที่ถูกลิงก์อยู่ โดยความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของฮีโร่ สกิล Holy Light สกิลนี้สามารถใช้ได้สองครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งจะสร้างพื้นที่แห่งแสง สร้างความเสียหายเวท พร้อมทั้งใบ้ศัตรูที่เข้ามาในวง ครั้งที่สองจะยิงสกิลออกเป็นเส้นตรง สร้างความเสียหายเวท พร้อมทั้งผลักศัตรูออกไปข้างๆ โดยวิธีใช้ที่ดีใช้ครั้งที่หนึ่งเพื่อวางพื้น และใช้ครั้งที่สองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป้าหมายติด stun ในขณะที่ยังเหยียบสกิลอยู่ จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องและขัดขวางศัตรูได้ดีมากๆ สกิล Void Portal เมื่อใช้สกิลจะสร้างประตูมิติบนพื้นที่ที่เลือก และภายใน สี่ วินาที ประตูมิติจะส่งฮีโร่พันธมิตรที่ยืนอยู่บนตำแหน่งของสกิลกลับจุดเกิด โดยเมื่อกลับมาจะได้รับการฟื้นฟู เอช พี และได้ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย สกิลนี้จะช่วยประหยัดเวลาในการฟื้นฟู เอช พี และ เอ็ม พี ที่จุดเกิดลงเป็นอย่างมาก ทั้งระยะเวลาในการฟื้นฟูและระยะเวลาในการเดินทาง Ultimate Skill Sacred Ground เมื่อใช้สกิลจะสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูในบริเวณ และเพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับเพื่อน จากนั้นภายใน แปด วินาที ฮีโร่พันธมิตรจะสามารถวาร์ปมายังจุดที่ใช้สกิลได้ นี่เป็นสกิลที่ช่วยเติมไฟที่รวดเร็วที่สุดในเกม หากใช้คู่กับสกิล Void Portal แล้ว จะสามารถพาเพื่อนทั้งหมดกลับไปเติมเลือด และกลับมาสู้ใหม่ได้อย่างเฉียบพลัน เบื่อไหมกับการรอวาร์ปกลับไปเติมเลือดที่บ้าน และต้องวิ่งกลับมา Rouie สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ให้ทุกคนได้เป็นอย่างดี เธอมีทั้งความป่วน ความเร็ว และความน่ารัก เป็น support ที่เน้นการสนับสนุนเพื่อนในวิธีใหม่ นั่นคือการล่นระยะเวลาในการเดิน สกิลของเธอสามารถแก้ไขปัญหาเข้าร่วม teamfight ไม่ทันได้ และช่วยในเรื่องการกลับบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนกลับไปสู้ใหม่ ในการยืนสนับสนุน Rouie สามารถใช้สกิล Holy Light เพื่อปั่นป่วนศัตรูจากระยะไกล และเปิดโอกาสให้ carry ได้ยิงกดดันได้ และเมื่อใดที่โดนกดดันก็สามารถส่งเพื่อนและตนเองกลับไปฟื้นฟูเลือดได้อย่างรวดเร็ว และปลอดภัยด้วยสกิล Void Portal ในจังหวะที่เจอศัตรูที่มีจำนวนมากกว่า ก็สามารถใช้ Sacred Ground เพื่อสร้างความเสียหาย และเปิดโอกาสให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือ นี่เป็นสกิลที่พลิกเกมได้ดีมากๆ หากใช้ตรงจังหวะ แต่ต้องแน่ใจด้วยว่าจะไม่โดนแยกดันสำหรับ Rouie สกิลของเธอเป็นที่น่าจับตามองพอสมควร เพราะรูปแบบการเล่นที่ใหม่ และเธอมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงมาก เพราะสกิลติดตัว Floating Light ที่จะทำให้เธอและเพื่อนอีกหนึ่งคนวิ่งได้เร็วขึ้น เรียกได้ว่าเธออำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ถ้าคุณกำลังมองหาคนที่จะวิ่งไปพร้อมๆกัน คนคนนั้นจะต้องเป็น Rouie support ใหม่คนนี้อย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมวิดีโอใหม่และไลฟ์สดก่อนใคร